การปฏิรูปความคิดเจตนารมณ์เนี่ยวิธีคิดทั้งหมดที่เราพูดว่าภาคสาธารณะภาคประชาชนซึ่งมันกำลังเกิดขึ้นเกิดขึ้นกว่าสมัยร่างพรบกสทชซึ่งเราถกเถียงกันแล้วผมอยู่ในอดีตที่ถกเถียงเรื่องพรบป่าชุมชนก็มีประจักษ์พยานว่าวันนี้ผู้ดูแลป่าคือชาวบ้านครับ มันผู้ดูแลสื่อสื่อนี่เป็นนามธรรมแล้วใต้ดินก็เป็นทรัพยากรอีกอย่างวันนี้ประชาชนยังไม่เห็นทรัพยากรอีกสองชุดครับคือชุดใต้ดินกับชุดบนดินบนดินวันนี้เราพูดคือสื่อ นั้นสื่อมันต้องทำความเข้าคิดกับคนในกรุงเทพเยอะมากที่รู้เรื่องเทคโนโลยีสมัยใหม่กับทำความเข้าใจกับประชาชนซึ่งอยู่ล้าหลังก็เยอะใช้สื่อแล้ววันนี้ใต้ดินก็ยังไม่ทันบนดินก็ยิ่งไม่มีใครมองเห็นงั้นประเด็นเรื่องสื่อก็คือประเด็นที่วันพูดวันนี้ว่าประเด็นใหญ่คือต้องทำเป็นกฎหมายครับประเด็นผมอยากว่าอยากพูดว่ามันไม่ใช่แค่พรบต้องบรรจุรัฐธรรมนูญและต้องมีคำว่ากระจายอำนาจครับ ถ้าไม่กระจายอำนาจก็จะทะเลาะกันอยู่ยี่สิบสี่บริษัทอย่างที่สงสัยในกรณีสื่อทีวีถ้ายังไม่กระจายกองทุนก็จะกระทะเลาะกันที่กองทุนชุมชนที่ที่ที่อยู่ที่กองทุนนี้จะชื่ออะไรก็ได้ที่อยู่ที่กรุงเทพผมเห็นมาแปดสิบปีครับยกตัวอย่างล่าสุดเลยกองทุนสองกองทุนที่เกิดขึ้นหลัง รัฐธรรมนูญปีสี่สิบเป็นองค์กรอิสระทั้งสองล้วนรวมศูนย์อำนาจเช่นกันไม่มีใครกระจายอำนาจเลยเพราะฉะนั้นประเด็นใหญ่ก็คือว่ากองทุนนี้จะทำให้เป็นสถานภาพของภาษีหรือไม่ของประชาชนเหมือนภาษีไฟฟ้าซึ่งผมก็ทำวันนี้ภาษีไฟฟ้ายังอุบกันอยู่นะครับคือ ภาษีเนี่ยยังยังไม่ย้ายจากฝั่ง supply มาเป็นฝั่ง demand วันนี้ถ้าเป็นภาษีบอกให้ demand side ก็คือให้ประชาชนได้เข้าถึงได้ใช้ประโยชน์จากกองทุนที่เรียกว่าภาษีภาษีสื่อภาษีไฟฟ้าภาษีน้ำมันภาษีนี้มันต้องให้ demand side คือให้ประชาชนใช้ครับไม่ใช่ให้ supply ใช้ก็คือการชงอีกกินเองนั่นก็คือการคอร์รัปชันทางนโยบายยกเว้นว่ามีข้อ ชี้ชัดว่าต้องการพัฒนาตัวเองของภาค supply side ไม่ว่า supply chain ไม่ว่าจะชื่ออะไรก็แล้วแต่แต่ผมอยากพูดว่าในทางที่ผมเนี่ย ทำกองทุนแรกของประเทศไทยเลยนะครับที่กระจายอำนาจแล้วก็ให้ประชาชนโดยตรงเลยไม่ให้ supply side สักคนเลยครับรวมทั้ง เอ็น จี โอ ด้วยซึ่งผมก็โตมาจาก เอ็น จี โอ เนี่ยนะครับเราให้ประชาชนเพราะว่าวันนั้นประชาชนมีวิกฤตวันนี้ก็เช่นกันครับนอกจากวิกฤตที่เรากำลังเผชิญเรื่องเนื้อหาว่าประเทศเราจะไปยังไงแล้วสื่อเราจะใช้เพื่ออะไรใช้เพื่อทำให้แตกแยกเพื่อกันไหวหรือหรือโฆษณาเอาเป็นเอาตายกับเรื่องการแข่งขันเชิงธุรกิจอย่างเดียวหรือว่าจะทำประโยชน์เพื่อสาธารณะให้ประชาชนเราตื่นรู้ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับว่าเราจะใช้สื่ออะไรเพื่ออะไรแล้วก็พาประเทศไปไหนอันนี้สำคัญกับเรื่องการจัดสรรว่าใครจะได้ผลประโยชน์อย่างไรอีกครับแล้วก็เป็นธรรมหรือไม่ผมอยากชี้ประเด็นแรกก่อนนะครับว่าเจตนารมณ์ของการปฏิปฏิรูปสื่อเนี่ยเราก็ต้องการปฏิรูปประเทศเราครับแล้วให้กระจายอำนาจไปทุกชุมชนทุกจังหวัด ในอดีตเราทำเรื่องวิทยุชุมชนก็เพื่อให้ชุมชนแข็งวันนี้อาจจะต้องเป็นจังหวัดหรือเป็นหน่วยที่กำลังพูดกันกระจายอำนาจออกไปนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นแรกก็คือว่า ต้องทำเป็นกฎหมายแล้วบรรจุในรัฐธรรมนูญตามที่เรายังยังเห็นว่าแปดสิบปีที่เราไม่กระจายอำนาจเนี่ยวันนี้มันก็คือการรวมศูนย์ชนิดหนึ่งแล้วก็เมื่อรวมศูนย์เนี่ยให้เราตั้งบอร์ดแล้วมี super board ให้เป็นซูเปอร์แมนซึ่งผมก็อยู่ในอนุชุดนี้เนี่ยไม่มีทางครับเพราะมันไม่รวมมันไม่กระจายอำนาจ มันอยากอยากเสนอว่าการ ปฏิรูป เพื่อใช้คำกระแสที่กำลังพูดเนี่ยคือตัวเจตนารมณ์นี้ต้องทบทวนใหม่ทั้งเนื้อหาทั้งช่องทางทั้งวิธีการที่กสทช.เดินมาแล้วแล้วผิดยังไงต้องแก้ยังไงรวมทั้งกองทุนนะครับเดี๋ยวผมจะพูดสองก็คือว่าต้องแก้ที่ตัวพรบกสทช.ครับแล้วที่สมเกียรติพูดก็คือวันนี้ super board ทำงานไม่ได้กสทช.ก็ไม่มีใครตรวจสอบเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราก็มาเปิดเวทีเพื่อร้องเรียนเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าไม่มีกฎหมายและไม่ให้อำนาจภาคประชาชนควบคุมกันเองอย่างเช่นป่าชุมชนซึ่งศศินอยู่ที่นี่เป็นประโยชน์ผมก็เดินป่ามาจนล่าสุดนะครับชุมชนคือคนที่จัดการได้คือภาคประชาชนและภาคสาธารณะเท่านั้นรวมทั้งการต่อต้านคือวันนี้เราพูดสื่อในเชิงพาณิชย์มากกว่าเชิงอนุรักษ์และพัฒนาซึ่งในมิติทรัพยากรธรรมชาติที่เราสู้กันมาสิบห้าปีเรื่องป่าป่าดินน้ำป่านะครับวันนี้ประชาชนไปดินน้ำป่าเขาเขาโยงบูรณาการกันแล้วสองเนี่ยเขาพิสูจน์แล้วว่าเมื่อเขารักเขาก็จัดการมันด้วยการอนุรักษ์และพัฒนาแล้วก็ใช้ประโยชน์เพราะฉะนั้นแต่วันนี้เนี่ยสื่อเราพูดในมิติเดียวครับใช้ เราใช้เพื่ออะไรก็ไม่ทราบ ถามว่าสื่ออันนี้เราถูกเกาหลีบุกทางวัฒนธรรมแล้วคนรุ่นใหม่เรากำลังเห่อกับค่านิยมเกาหลีเนี่ยถามว่าวันนี้เราสูญเสียอะไรครับไม่ใช่ป่าครับ แต่เป็นสูญเสียวัฒนธรรมบริโภคนิยมค่านิยมต่างชาติแล้วจะเข้ามาอีกกี่ชาติครับนั้นประเด็นก็คือว่าถ้าเราชัดว่าประชาชนต้องตื่นรู้ในการใช้สื่อไม่ใช่แค่ตัวเทคโนโลยีแต่ ถามว่าใช้เพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อเล่นเกมแล้วก้มหน้าแชทกันไปกันมาเท่านั้นเองอันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับอันนี้ประเด็นที่สองก็คือว่าถ้าตัดสินใจว่ากองทุนนี้ไม่ใช่ของคุณและคุณชงเองกินเองมันเป็นภาษีของพวกเราที่เก็บผ่านผู้ประมูลเก็บผ่านผู้ operate เก็บผ่านผู้ใช้และแต่จะมีกี่ภาษีเหมือนภาษีไฟฟ้าครับซึ่งสมเกียรติจะคิดกฎหมายรอบสองได้ถ้ารู้จากกองแต่วันนี้ยืนยันว่ากองทุนไฟฟ้าซึ่งผมทำให้เป็นเป็นกองทุนที่กระจายอำนาจวันนี้ยังไปซุกอยู่ที่แถวแถวแถวจังหวัดครับ คนที่รับผลกระทบจากการใช้โรงโรงไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงเหมือนกันเพราะปัญหาบ้านเราเนี่ยเมื่อออกจากกรุงเทพก็ไปติดที่จังหวัดที่ตั้งของโรงงานไฟฟ้าเพราะฉะนั้นประเด็นแรกผมก็อยากเสนอว่าถ้าไม่มีทิศทางกระจายอำนาจเลิกพูดเลยครับ ให้มีบอร์ดให้เป็นเทวดาหน้าไหนผมก็กล้ายืนยันสักพักเดียว ชุดที่สองก็จะเป็นซุปเปอร์ไม่บอร์ดแล้วครับเป็นบอดบอร์ด ไม่ใช่ บี โอ อาร์ เอ อาร์ ดี นะครับแล้วยืนยันว่ากองทุนที่เกิดหลังรัฐธรรมนูญเนี่ยขอพูดกองทุนที่อาจารย์ประเวศทำภาษีสุขภาพวันนี้ก็รวมศูนย์ กองทุนที่ด้านชุมชนก็รวมศูนย์เพราะฉะนั้นเมื่อประเทศไม่กระจายออกไปมันจะไม่มีทางรอดครับเพราะวันนี้สื่อเนี่ยวันนี้ประจักษ์พยานก็คือสื่อที่ใช้มากที่สุดคือตัวมือถือครับแล้ววันนี้เนี่ยประชาชนทั้งประเทศเราเนี่ยอยู่ในความเสี่ยงมันถามว่า คนดีทั่วประเทศมีไหมมีเช่นกันเขาก็อยากลุกขึ้นมาปฏิรูปทั้งสื่อเพื่อไม่ให้ลูกหลานเขาเสียหายแล้วก็ไม่ปฏิวัติปฏิรูปสื่อมากกว่านั้นก็คือให้สื่อรับใช้การพัฒนาประเทศไทยของเราไม่ว่าเรื่องดินน้ำป่าไม่ว่าเรื่องสื่อเองไม่ว่าเรื่องการศึกษาเรื่องเรื่องเพราะฉะนั้นเราต้องคิด ว่าจะจะให้ทุกจังหวัดเนี่ยมีคนดีๆไม่ใช่กสทช.แบบเก่าซึ่งไม่กระจายอำนาจเราตั้งมาเราก็ต้องผิดหวังอีกครั้งนะครับให้แก้พรบใหม่แล้วก็ตั้งซุปเปอร์บอร์ดตั้งกสทช.มี เอ็น ที บี ซี Watch ก็ตามผมเชื่อว่าอะไรที่รวมศูนย์เนี่ยมันจะเป็นหลุมดำ แล้วก็เราก็ต้องมานั่งโวยวายกันอย่างนี้โดยจนที่สุดก็ต้องออกลาดดำเนินกันอย่างที่เห็นอยู่ในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีคิดเนี่ยมันสะท้อนวิธีของการปกครองแบบประชาธิปไตยซึ่งยังรวมศูนย์และตีความต่างกัน วันนี้ก็เห็นชัดว่าเราใช้คำเดียวกันนะว่าประชาธิปไตยกับปฏิรูปแต่เรามีสองวิธีคิดถามว่ามันตกกระทบมาถึงพวกเราไม่ใช่ครับเพราะว่าวันนี้การตีความว่าสาธารณะกับเอกชนธุรกิจกับภาคชุมชน ต่างกันไหมถามว่าทำไมกระแสหลักวิธีคิดหลักยังเป็นกระแสครอบงำก็คือเป็นกระแสรัฐ และรัฐนี่ก็คือทหาร ราชการแล้วก็มาเอกชนซึ่งมันคลี่มาเรื่อยๆแต่จะเห็นว่าทั้งสามกลุ่มเนี่ยเข้าไปคลุมทรัพยากรที่สำคัญทั้งสามกลุ่มเลยเนี่ยออกจากดินน้ำป่าไปเยอะแล้วแต่เอาไปเข้าไปสู่ทรัพยากรใหม่คือใต้ดินกับบนอากาศ มันถ้าเรามองไม่เห็นก็คือว่าสามกลุ่มที่มีอิทธิพลตลอดเนี่ยคือพวกหนึ่งคือพวกกินค่าตงอีกพวกหนึ่งคือพวกที่คอยออกใบอนุญาตให้อีกพวกหนึ่งคือผู้มีเงินและเทคโนโลยีเขาก็เข้าประมูลสื่อได้ทั้งหมดงั้นผมอยากชี้ว่าประเด็นใหญ่คือทำให้กระจายแล้วก็ทำแต่นี้มาประเด็นเรื่องกองทุนนะครับถ้าตัดสินใจเป็นกองทุนทุนเปิดเราพูดกันไม่ยากครับเพราะว่าโน้ตฮาวประเทศเรามีแล้วถึงสองชุดคือกองทุนซิปกับกองทุนไฟฟ้า แต่กองทุนไฟฟ้าเนี่ยคือให้ประชาชนได้ใช้เงินโดยตรง หลักใหญ่ก็คือเมื่อประกาศให้เป็นกองทุนสาธารณะและให้กองทุนว่าผู้มีสิทธิ์ใช้คือใครบ้างมีเมนูให้ชัดก็เห็นอย่างที่น้องบอกว่ามันไม่ไม่ชัดเรื่องคณะกรรมการคณะกรรมการเมื่อเป็นคนที่ชงเงินกินเองก็อย่างที่ซุปเปอร์บอร์ดเจอคือ อี เอ ครับเมื่อเมื่อเขาเป็นคนจ่ายเงินเขาไม่จ่ายเราก็ทำงานไม่ได้มันหรือเขาจ่ายก็จ่ายกันเองเขาบอกว่าจ่ายแล้วแล้ววันนี้ก็ยังไม่จ่ายออกไปอย่างที่พบเนี่ยนะครับมันเป็นว่าต้องรื้อใหม่หมดเลยผมอยากเสนอว่าให้รื้อพรบกสทช.ไว้ว่าภาคประชาชนคืออะไรภาคประชาสังคมพระประโยชน์สาธารณะคืออะไรแล้วโครงสร้างเนี่ยที่มีกสทช.เนี่ยจะกระจายอำนาจให้ทุกจังหวัดหรืออย่างน้อยทุกภูมิภาคได้ไหมวันนี้เนี่ยวิทยุชุมชนก็โตระดับภูมิภาคแล้ว ใช่ไหมครับ ก็ค่อยโตขึ้นมาด้วยด้วยด้วยประสบการณ์ของเขาเองแต่ว่าทุนก็ยังขาดและเทคโนโลยีแต่ว่าในอนาคตกองทุนก้อนนี้ต้องชัดเจนเรื่องประโยชน์ใครได้ ถ้าประโยชน์ยังเป็น supply side ก็ไม่หนีพวกความมั่นคงได้อย่างที่ว่าทำนายไว้ก็คือสามกลุ่มเก่า ทหารราชการแล้วก็ ธุรกิจเอกชน มันถ้าจะให้ภาคประชาชนใช้ต้องกำกับเลยว่ากองทุนนี้เป็นภาษีของประชาชนให้ประชาชนกี่ประเภทได้ใช้ มีเมนูอะไรบ้างนี่ผมอยากรู้แต่ว่าก่อนหน้านั้นจะต้องเรื่องกรรมการก่อนครับถ้าเป็นระบบเปิด แล้วกระจายอำนาจนะครับยืนยันถ้าไม่กระจายอำนาจก็จะเป็นอย่างกองทุนสุขภาพครับวันนี้ก็ได้ยินข่าวความไม่โปร่งใสเหมือนกัน แล้วตรวจสอบยากขึ้นเรื่อยๆเพราะยิ่งลากโตขึ้นก็จะฝังรากเพราะฉะนั้นกระจายอำนาจออกไปแล้วก็ตั้งบอร์ดทีนี้บอร์ดที่ดีที่สุดครับคือบอร์ดที่ผมพบว่าต้องมีสาม สี่ ห้า องค์ประกอบนะครับองค์ประกอบต้องอยู่ภายใต้กฎหมายด้วยถ้าบอร์ดทำผิดต้องรับผิดชอบ อาจารย์อามาซึ่งเป็นประธานทีใดที่สมเกียรติตั้งนะครับคุมผมทุกแจแล้วคุมคอสก็คุมว่าจ่ายเงินไปถึงประชาชนไหมในเวลาที่ถูกควบคุมด้วยครับงั้นถ้าอย่างนี้สองปียังไม่จ่ายเงินสักบาทแล้วคุณนั่งกินเงินสี่ห้าแสนได้อย่างไร คำถามคือค่าใช้จ่ายที่บานตะไทยนี่ใครใครรับผิดชอบภาษีเราครับ แต่เรามองไม่เห็นเราอ้างว่าผู้ประกอบการเป็นคนให้ไม่ใช่มันประเด็นแรกก็คือว่าทำยังไงจะมีบอร์ดที่ อย่างน้อยสามองค์ประกอบคือประชาชนหรือชุมชนนะครับก็เรียกว่าประชาชนซึ่งต้อง ส่งตัวแทนขึ้นมาตัวที่สองก็คือนักวิชาการครับคือผู้ที่มีผลประโยชน์ไม่มีผลประโยชน์เลยนักวิชาการเข้ามานั่งที่น่าเชื่อถือในเรื่องทางด้านเทคโนโลยีและด้านด้านสามก็คือ ภาครัฐถ้ารัฐยังเป็นผู้กำกับเพราะว่า นี่คือภาษีของของของเราทุกคนที่ต้องผ่านแต่นี้การที่ไม่ผ่านรัฐสภาก็เป็นกองทุนในกระเป๋าใครกระเป๋ามัน มันถ้าทำให้ผ่านรัฐสภาอย่าง ซูเปอร์บอร์ดนี้ถูกตั้งโดยวุฒิสภาจริงแต่กสทช.เป็นองค์กรอิสระครับงั้นถ้าอำนาจฝั่งประชาชนที่เรียกว่า เอ็น ที บี ซี Watch ไม่มีอำนาจในการตรวจสอบก็ได้ออกมาที่ราชดำเนินสูงสุด เห็นภาพไหมครับราชดำเนินคือสูงสุดเพราะไม่มีกฎหมายให้อำนาจประชาชนไว้ซึ่งสมเกียรติต้องร่างให้เหนื่อยอีกครั้งโดยใช้กระแสราชดำเนินช่วยด้วยว่าทำยังไงจะมีดุลคานที่แท้จริงเพราะว่าผมพบตั้งแต่สมัยซิฟครับการมี audit control เนี่ยก็เป็น professional control คือใช้กฎหมายแล้วก็ legal control แต่ที่ work ที่สุดคืออะไรครับ social control แล้ว social media มัน work แล้วแล้วถ้า social media มี wisdom ของตัวเองทำให้ประชาชนฉลาดอันนี้มันจะคุมกันเองครับ แต่ว่าวันนี้ประเทศไทยยังไปไม่ถึงแต่ว่าถ้ากองทุนนี้ปิดไปใต้โครงสร้างเก่าว่าเป็นของกสทช.อันนี้เขาก็จะอ้างอำนาจว่าเขาต้องมานั่งอย่างที่ว่าประธานก็กสทช.เลขาธิการก็มานั่งเป็นเลขาซึ่งไม่ใช่ครับเพราะเงินของสาธารณะต้องทำให้เห็นว่าเป็นบอร์ดเป็นสาธารณะมีกลไกบริหารแบบสาธารณะซึ่งต้องรื้อใหม่หมดเลยครับก็อยากเสนอ ว่าคร่าวๆก่อนว่ามันต้องมาตัดสินใจใหม่ว่ากองทุนนี้จะอยู่ภายใต้ โครงสร้างกสทช.หรือเป็นกองทุนสาธารณะของประเทศแล้วมี national board เลยครับแล้วกระจายไป ไม่ภาคก็ อย่าใช้สี่ภาคนะครับมันใหญ่ไปก็แล้วแต่จะกี่ภาคหรือลงจังหวัดไปเลยถ้ากระแสการปฏิรูปประเทศไทยมันจะลงจังหวัดเพราะจังหวัดเป็นหน่วยการปกครองในอนาคตถ้าตำรวจทหารยกเป็นทหารนะครับตำรวจและสื่อเนี่ยมันก็จะกระจายแล้วเรื่องใหญ่เนี่ยคนที่จะคิด การกำกับการใส่เนื้อหาการหาช่องทางดีคือประชาชนในแต่ละจังหวัดก็มีชนชั้นกลางเยอะพอสมควรมันถ้าทำให้การปฏิรูปสื่อเนี่ยกระจายไปทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดแล้วใช้กองทุนนี้ไปหนุนเชิงวิจัยเชิงอะไรก็แต่ไปดูมันอยากจบตรงนี้นะครับสุดสุดท้ายก็เรื่องการกำกับดูแลครับการกำกับดูแลเนี่ยจะต้องใช้ภาคสาธารณะครับเพราะว่า เราตั้งกกตเราก็ผิดหวังมาแล้วกกตทำให้มีอำนาจ ในอดีตเราใช้กกต โดยเป็นการอาสาสมัครแต่พอกกตมีอำนาจกลายว่าคนที่ถูกเลือกมาได้เงินเดือนหลายแสนแล้วก็ยังได้ใต้โต๊ะอีกหลายล้าน ถามว่านี่แล้วเราได้อะไรครับความเจ็บใจ มันเราจะตั้งทำไมครับไอ้ไอ้องค์กรประชาชนที่กำกับแบบนี้มันถ้าวันนี้ถ้ากำกับสื่อก็เป็นผลประโยชน์อีกมหาศาลถ้าเราไม่คิดให้ทะลุว่าอะไรที่จะกำกับได้ดีสุดแล้วมีอำนาจด้วยนะครับตามกฎตามกฎหมายพรบกสทช.ต้องให้อำนาจเป็นรัฐธรรมนูญเลยต้องโยงกันได้เพราะฉะนั้นอยากจบว่าการควบคุมสาธารณะที่ดีสุดก็ต้องทำให้สาธารณะทั้งต้นทางกลางทางและก็ปลายน้ำ ถ้าปลายน้ำไม่มีอำนาจแค่มาเปิดเวทีอย่างในวันนี้นะครับแล้วพอถึงที่สุดว่าเราไม่มีอำนาจแม้แต่ผมเอาไปรายงานกสช.พรุ่งนี้นะครับจะประชุมกัน ก็ไม่มีประโยชน์ครับเพราะว่าอำนาจนี้ก็เราเราซุปเปอร์บอร์ดก็ต้องอาศัยวุฒิสภาไปบังคับกสช.ถามว่าวุฒิสภาบังคับได้ไหมก็ไม่ได้ครับนอกจากว่ารอเองหมดเทอมแล้วก็ เลิกกันไป นอกจากสื่อสาธารณะและสื่อมวลชนจะบอกว่ากสช.ไม่โปร่งใสอะไรเพราะฉะนั้นผมอยากจบตรงนี้ก็ว่ากองทุนเนี่ยต้องรื้อ ไม่ใช่โครงสร้างรื้อตัว ที่ตั้งของเขาไม่ใช่กองทุนของกสทช.ครับเป็นกองทุนของสาธารณะแล้วแบ่งสาธารณะกับชุมชนกับวิชาการกับอะไรให้ชัดเจน แล้วก็ย้ายบอร์ดให้บอร์ดเป็นบอร์ดผสมแล้วก็เอาระบบเข้าไปซึ่งผมยินดีเอาระบบไปให้เลยครับซึ่ง ที ดี ไอ ก็มีความรู้เรื่องนี้ดีเพราะว่าอาจารย์มาอยู่ที่นั่นอาจารย์มานี่คือคนคุมผมทุกทุกเดือนเลยนะครับแล้วโปร่งใสหมดมันประเด็นว่าถ้าการควบคุมสาธารณะไม่เกิดจริง ก็จะ กองทุนนี้ก็จะเป็นกองทุน อีกครั้งหนึ่งครับที่เรามีกองทุนแล้วกองทุนก็เป็นของใครของมัน เป็นคือสังคมไทยเป็นสังคมอุปถัมภ์ให้ไม่เคยพ้นตัวครับถ้าไม่บังคับบอกว่าให้โดยเปิดเผยและให้ทุกคนแข่งกันเข้ามาแล้วคัดเลือกเข้าไปแล้วมีเวลากำกับแล้วตรวจสอบได้ ร้องเรียนได้ กองทุนนั้นก็จะปิดตัวอย่างเช่นหลายๆกองทุนแม้แต่กองทุนที่เกิดขึ้นหลังรัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์ผมอยากยืนยันนะครับแปดสิบปีเราไปขอให้รัฐบาลกระจายอำนาจยากครับแต่องค์กรอิสระมหาชนที่เกิดขึ้นภายใต้รัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์ที่พวกผมเคลื่อนไหวกันมาเนี่ยวันนี้คือคนที่แอบได้ผลประโยชน์รวมทั้งกองทุนสื่อด้วยเพราะว่าคุณไม่กระจายอำนาจครับขอบคุณครับ